เข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปาลี้ถิ่นฐาน พันภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายสีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงวังปะคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั้นหนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
ร่วงแล้วพี่
จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จบแล้วนะฮะ
อ้าว กิน
ช่วยหน่อย สวัสดีครับ ฮะ รับทรัพย์ สวัสดีครับ นี่ อ่ะ กินอ่ะ กินเทน
ก่อนเลย เดี๋ยวปากเลอะ
<laughs>
เนี่ย เอาลำโพงเก่ามา เอามาตั้งแต่ตอนไหน เวลาใด เอา เดี๋ยวขอรำก่อน ขอบคุณหลาย
อ๋อ
เดี๋ยวขอรำก่อนเด้อ
รับตังค์ก่อน
รำอีกนะฮะ อีกรอบหนึ่ง
ชุดนี้ไม่ต้องรีบนะ ให้ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนนี่
ได้แล้วค่ะ
ไม่ ผมต้องลงของผม
ตกลงกันก่อนว่าเอาท่าบ้านนอกนะ
มันต้องซ้อมก่อน
ครับ
เอาเพลง ต้องซ้อมก่อน เพลงนั่นเด้อ เพลงนี่เด้อ จักเพลงเวลารำบ่เว้าเด้อ สองเพลง สองเพลง
เอาท่าเปลี่ยนจังหวะน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เอาท่าที่ซ้อมกับ
ต่อกินไหม
อะไร
เนี่ยไง
ของใคร
ของพ่อฟื้น กินเถอะ
ของไหว้ป่ะ
ฮะ
ของไหว้ป่ะ
ไม่ไหว้ กินเถอะ
ของไหว้ผมกินไม่ได้เลย
ไม่ไหว้ เอามาจากโรงครัวเนี่ย
บอกเอามาจากโรงครัว
เวลารำผิดไม่ต้องโทษกันในวงที่ขนาด
อันนี้เขาไม่ได้โทษ อันนี้เขาไม่ได้โทษ
ข้าเอ๋ยมือประนมโนละแม่นโยบาย บูชาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ทำไมอ่ะ
ข้าเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบก้ม ขอพรโนเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรค เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาโนละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำหล่อ แต่งกลอนเนาะเจ้าไหว้ครู ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อที่ลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นจริง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ